การเลือกใช้โทนเนอร์คือการเช็ดผิวอีกหนึ่งรอบ เพื่อไม่ใช่แค่recheck เฉยๆว่าเราล้างหน้าสะอาดหรือเปล่าเราไม่ได้ทำแค่นั้นค่ะ แต่การที่เราใช้โทนเนอร์รุ่นนี้จะยิ่งทำให้หน้าแก้มเรานั้นยิ่งใส รูขุมขนเราหุบกระชับ เวลาเราลงสกินแคร์อะไรก็เข้าผิวได้ดี ใช้เพื่อให้ผิวสดชื่น ใช้เพื่อเวลาทาสกินแคร์จะลงสู่ผิวได้ดีขึ้น ใช้เพื่อทำให้กระชับรูขุมขน ใช้เพื่อทำให้สิวหัวดำไม่มา และที่สำคัญคือเขาช่วยลดโอกาสในการเกิดสิวหัวขาวด้วย แล้วก็ทำให้ทั้งใบหน้าเรากระจ่างใสขึ้น เวลาใช้ตัวโทนเนอร์นะคะ เทลงบนสำลีให้ชุ่มแล้วเช็ดหน้า เวลาเช็ดเช็ดจากข้างในไปข้างนอก ตอนนี้ไม่ต้องใช้เป็นแบบ toner pad แล้ว เพราะว่า toner pad หลายอันมากเลยมีแอลกอฮอล์ผสม มี fragrance ผสม เวลาเราใช้ toner pad ที่มี fragrance แล้วก็มีแอลกอฮอล์อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว แต่ถ้าเราใช้โทนเนอร์ที่มี Acne Booster Witch Hazel มาพร้อมกันกับสารสกัดอื่นๆ อย่างเช่น Zinc PCA จะช่วยลดการอักเสบของผิวโดยที่ไม่ก่อให้เกิดสิวเห่อ และเวลาใช้แล้วทำไมหัวสิวถึงหลุดเร็ว เพราะว่าหัวสิวมันฝ่อนั่นเอง 1 ขวดปริมาณไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มคือ 135 ml ใช้ได้กันกับทุกสภาพผิว ไม่มีส่วนผสมของเรตินอลค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ปกติเลย